ครับก็สวัสดีนะครับแฟนเพจไร่วรสารนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็วันที่ 4 แล้วนะครับ รู้สึกว่า นะครับท้องฟ้าก็เริ่มจะเปิดบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่โดนพายุมา 2-3 วันนะครับ แต่ก็ยังมี เมฆ นะครับ เมฆฝน นะครับครึ้มๆอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมานะครับเคลียร์อ้อยที่ล้มนะครับ ลำสวยเลยนะครับ สภาพยัง โอเคนะครับ ชุดนี้ก็จะเคลียร์ ส่ง นะครับ ส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์นะครับ สวยๆเลยนะครับ ปกติแปลงนี้ยังไม่เข้าตัดนะครับ เป็นแปลงที่อยู่หลังบ้านนะครับ พอดีโดนพายุ ก็เลยต้องตัด นะครับ ตัดออกก่อนนะครับ ก็อ้อยสวยๆเลยนะครับ นะครับ เป็นลักษณะของการโค่นนะครับ ไม่ใช่การหักนะครับ เป็นการโค่น นะครับ สาเหตุจาก ดินอิ่มน้ำนะครับ ดินอิ่มน้ำแล้วก็ หน้าดินหลวมนะครับ โดนพายุเข้าก็โค่นไปทั้งกอนะครับ ก็ ไม่ได้ทำไม้ค้ำอะไรไว้นะครับ ก็ปล่อย นะครับ ปล่อยเลยนะครับ นะครับอ้อยนะครับ อ้อยสวยนะครับ ลำใหญ่นะครับ ก็จะตัดนะครับ ตัดส่ง นะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ตามออเดอร์นะครับ นะครับ ก็จะไล่เคลียร์ออเดอร์ให้เรื่อยๆนะครับ ลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับ ก็จะไล่เคลียร์ออเดอร์ไปเรื่อยนะครับ ก็มีค้างอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ส่งหลายวันนะครับ นะครับออเดอร์ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะครับก็มีแถวนี้ก็มีค่อนข้างที่จะล้มเยอะนะครับ ล้มเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ ลักษณะท่อนพันธุ์ที่ดีนะครับของอ้อยนะครับ ต้องมีตาที่สมบูรณ์นะครับ ตาไม่แตกไม่ช้ำนะครับ ในแปลงจะไม่มีหญ้านะครับ หญ้าจะขึ้นน้อยมากนะครับ เพราะว่า ทางไร่นะครับ ใช้ใบนะครับ ใบอ้อยคลุมนะครับ คลุม นะครับ คลุมดินไว้นะครับ เริ่มย่อยสลายบ้างแล้วนะครับ นะครับ ใบอ้อย มีแต่ใบอ้อยนะครับ เนี่ย ใบอ้อยคลุมดินไว้นะครับเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็คลุมหญ้าด้วยนะครับ คลุมความชื้นนะครับ นะครับ แปลงที่จะใช้ทำพันธุ์นะครับ ไม่ควรสางใบไว้นะครับ ถ้าจะสางใบก็ก่อนตัดไม่เกิน2 สัปดาห์นะครับ สางใบได้นะครับ ถ้านานกว่านั้นนะครับ ตา จะบอดนะครับ หรือว่าอัตราการงอกต่ำนะครับ ล้มเยอะเหมือนกันนะครับ อันนั้นก็เป็นแปลงข้าวนะครับ ที่ถ่ายให้ดูวันนั้นนะครับ ข้างๆนะครับ มันจะล้มเฉพาะแถบด้านข้างนะครับ ด้านในก็จะไม่ล้มนะครับ ข้างใน ก็มีนะครับ มีสมุนมาด้วยนะครับ3ตัวนะครับ เจ้าเสือเจ้าสิงห์แล้วก็เจ้ากังฟูนะครับ ก็จะ ตัดนะครับ ตัดแล้วก็ไปสับส่งลูกค้านะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ